เจริญในธรรมโยม ครั้งนี้ฟัง และพิจารณาดูพระสูตร
สติปัฏฐานสี่ โดยอานาปานสติ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ หมวดกายานุปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุ เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับ หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับ หายใจออก ภิกษุทั้งหลายสมัยนั้นภิกษุนั้นชื่อว่า เป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ว่าเป็นกายอันหนึ่ง หนึ่งในกายทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น หมวดเวทนานุปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุขหายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารหายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับ หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่ หายใจออก ภิกษุทั้งหลาย สมัยนั้น ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย เราย่อมกล่าวการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ว่าเป็นเวทนาอันหนึ่ง หนึ่งในเวทนาทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น หมวดจิตตานุปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิต หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่น หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่ หายใจออก ภิกษุทั้งหลายสมัยนั้น ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย เราไม่กล่าวการเจริญอานาปานสติ ว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่บุคคลผู้มีสติอันลืมหลงแล้วไม่มีสัมปชัญญะ ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้เห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ในสมัยนั้น หมวดธัมมานุปัสสนา ภิกษุทั้งหลาย สมัยใดภิกษุย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำ หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำ หายใจออก ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้เห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ หายใจออก ภิกษุทั้งหลาย สมัยนั้น ภิกษุนั้นชื่อว่าเป็นผู้เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุนั้น เป็นผู้เข้าไปเพ่งเฉพาะเป็นอย่างดีแล้ว เพราะเธอเห็นการละอภิชฌาและโทมนัสทั้งหลายของเธอนั้นด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้แล ชื่อว่าย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ได้ เอวัง
โยม สติปัฏฐานสี่ คือฐานที่ตั้งของสติมีสี่ที่ คือที่กาย ที่เวทนา ที่จิต ที่ธรรม เป็นการปฏิบัติเจริญอานาปานสติ ที่พระศาสดาอธิบายชี้ชัดรายละเอียดเพิ่มขึ้น ในตอนจบของแต่ละหมวดแต่ละหมวด ทำให้ผู้ศึกษาเข้าใจ เห็นฐานที่ตั้งของสติ ตามบทอานาปานสติได้ละเอียดขึ้น เมื่อเจอพระสูตรที่กล่าวถึงการเอาจิตอยู่กับกาย เวทนา จิต ธรรม ก็คือสติปัฏฐานสี่ ก็คืออานาปานสติ โยม ฉะนั้นเมื่อเจริญอานาปานสติอยู่ และทำการฝึกหัดทำไปทั้งสี่ที่ ก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่อยู่ สติปัฏฐานทั้งสี่ในแต่ละหมวด สมบูรณ์ในตัวเอง คือเข้าถึงโพชฌงค์ที่บริบูรณ์จนกระทั่งวิมุตติ หลุดพ้นได้ทุกหมวด ดังนั้น สติปัฏฐานสี่นั้น ผู้ปฏิบัติจะเจริญหมวดใดหมวดหนึ่งหรือทั้งสี่หมวดก็ได้เหมือนกัน เพราะสามารถยังวิมุตติการหลุดพ้นให้ปรากฏได้เช่นเดียวกัน โยม การเจริญอานาปานสติ แค่เอาจิตมารู้ลมหายใจที่หายใจเข้าและหายใจออก ตามที่หายใจอยู่ปกติ ไม่ต้องไปกำหนดปรุงแต่งลมหายใจ ไม่ต้องมีคำภาวนาหรือท่องอยู่ในใจ รู้ลมเข้าลมออก พอดีพอดี กำหนดรู้ลมมากก็จะอึดอัด น้อยไปก็จะหลุดหลงไปได้ง่าย พระองค์เปรียบเหมือนการจับนกด้วยมือ จับแน่นไปนกก็ตาย จับหลวมไปนกก็หลุดมือ หาความพอดีเอา ทำบ่อยๆก็จะชำนาญเอง พร้อมกับการฝึกทำในใจ เป็นผู้รู้สิ่งที่มีอยู่ เป็นผู้ทำสิ่งที่ต้องกำหนดให้มีขึ้น เป็นผู้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงไปดับลง ก็คือในสี่หมวด จะมีอยู่สามลักษณะก็คือ เป็นผู้รู้ เป็นผู้ทำ แล้วก็เป็นผู้เห็น ให้สังเกตดูในพระสูตรอานาปานสติ จะให้ฝึกทำอยู่สามอย่างเนี้ย เป็นผู้รู้ เป็นผู้ทำ เป็นผู้เห็น เมื่อเป็นผู้รู้ เป็นผู้ทำ เป็นผู้เห็นอยู่ ก็เท่ากับเป็นผู้มีสติอยู่ ใครที่พอใจชอบใจในการเอาจิตอยู่กับลมหายใจ ทำบ่อยๆแล้วรู้สึกมีความสุข สงบ ก็เป็นบุญของผู้นั้น เป็นความสุขในปัจจุบัน เป็นทางไปสวรรค์ เป็นทางเข้าถึงนิพพาน ไม่ต้องเสียเงินเสียทอง เมื่อเรียนรู้แล้ว ทำเป็นแล้ว ทำงานไปด้วยปฏิบัติธรรมไปด้วย ทำงานทางโลกได้อย่างมีความสุข ทำได้มากไม่เหนื่อย ไม่เครียด ได้ทรัพย์ทั้งสองทาง ทั้งทางโลกและทางธรรม ไม่เสียโอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ในสมัยที่พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ และได้เจอคำสอนแล้วด้วย โยม เมื่อเจริญอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่อยู่ ก็เป็นการเพียรเผากิเลส คืออภิชฌาและโทมนัส เผาความพอใจและความไม่พอใจ ซึ่งเป็นอกุศล เป็นกิเลส เป็นสิ่งที่ทำให้จิตเศร้าหมอง เป็นทุกข์ในปัจจุบัน และส่งผลให้ไปเกิดในอบาย เป็นทุกข์ในอนาคต จึงต้องเปลี่ยนเผากิเลสด้วยการเอาจิตมารู้ลมหายใจบ่อยๆ เจริญธรรม